ใครๆมาก็ต้องมาถ่ายรูปกันนี่
เด็กๆเย็นไหมครับเด็กๆน้ำเย็นไหมครับ
เย็นไหมครับ นี่ไงตัวนึง
เฮ้ยมันได้ผลไม้อะไรไม่รู้เป็นพวงๆเลย
เฮ้ยผลไม้ป่าผลไม้ป่าดูหน้าตาคนที่เดินสวนทางกลับไปแล้วท่าทางจะเหนื่อยอยู่นะลงหรือขึ้นง่ายกว่ากันคะ
นะครับเหนื่อยเหนื่อยครับ
ลงก็ง่ายนะ ขึ้นก็ง่าย แต่ว่ามันจะเหนื่อยไง
ชันมากไหมคะชันมากไหมคะ
มากค่ะ
มาก
ครับ
ไม่ไปแล้วลงมาดูดิโอ้โหไปไหมทุกคนไปหรือไม่ไป ใกล้อะไรคะใกล้ถึงหรือใกล้หมดแรง ป๊าดนี่ขนาดน้ำน้อยนะนี่
อ่ะ
งามแท้ สวัสดีจ้าตอนนี้โอปอมากินข้าวอยู่ในศูนย์อาหารร้านค้าสวัสดิการของจุดกางเต็นท์ลำตะคองในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนาะเดี๋ยวยังกินข้าวเสร็จแล้วจะพาทุกคนไปน้ำตกเหวนรกซึ่งโอปอก็ยังไม่เคยไปเหมือนกันโอปอขอกินข้าวก่อนจะได้เดินทางไปน้ำตกกันผัดผัก
อือฮึ
ข้าวผัดแบบไม่สุกมากแครอทยังกรอบอยู่เลย
อืมโอเคอยู่
กับข้าวมีหลายมีก๋วยเตี๋ยวมี ผลไม้ ข้างหลังนี่ก็จะเป็นร้านค้าสวัสดิการ ขออภัยจ้ะเป็นร้านค้าสวัสดิการ อ่ะกินข้าวอิ่มแล้วเดี๋ยวจะขอกินกาแฟสักนิดนึงตรงตรงนั้นคือที่เองกินข้าวเมื่อกี้นี่เนาะเดินมานิดนึงก็จะมีร้านกาแฟทางนี้ เดี๋ยวขอไปสั่งกาแฟก่อนนะจ๊ะ เอสเปรสโซ่เย็นค่ะ ไปเรียวแก้วน่ารักมากเลยอ่ะ นั่งจะไหนดี ชื่นใจ เด็กน้อยเล่นน้ำเต็มเลย อืม จะพาเดินดูนิดนึงไหมแล้วเดี๋ยวดูตอนนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวดูเปรียบเทียบกันว่าตอนเย็นคนจะมากขนาดไหนเพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์ ไป ถัดจากร้านกาแฟตรงนู้นมา ก็เป็นตรงนี้ เป็นสะพานที่ใครๆมากางเต็นท์กันนี่ก็ต้องมาถ่ายรูปกันนี่อันนี้ยังไม่เย็นนะแค่เที่ยงเที่ยงบ่ายๆอยู่ เดี๋ยวตอนเย็นจะ คิดว่าเยอะมากเดี๋ยวรอดูว่าตอนเย็นคนจะแน่นขนาดไหนพามาดูก่อนเนาะเพราะว่าเผื่อเองกลับมาจากน้ำตกแล้วมันเย็นมากเผื่อจะไม่ได้พามาดู
เนาะ น้ำใสไหลเย็น
ใสมาก
เด็กๆเย็นไหมครับเด็กๆน้ำเย็นไหมครับ
เย็นไหมครับ
ไม่เย็นใช่ไหม
ไม่เย็น
หนาวแต่ว่าหนาว <laughs> เราบอกไม่เย็นแต่หนาว
ไม่เย็นแต่หนาว
เอาคราวนี้เราจะไป
เราจะไปไหนนะเมื่อกี้
น้ำตก
น้ำตก
เหวนรก
น้ำตกเหวนรกกับน้ำตกเหวสุวัตที่เราถ้ามีเวลาเหลือๆก็อาจจะหาเดินป่าแบบสั้นๆแต่ถ้ามันค่ำก่อนก็ค่อยว่ากัน
ไป
เนาะไป
คราวนี้ไปจริงๆแล้วไป
เออลิงอุ้ย
อย่าเปิดกระจกมาอย่าเปิดกระจกมา
อ่า ฮัลโหล หลบทางหน่อย
นี่สวัสดีครับ
มีรถไหม
ไปละบ๊ายบาย
มามามานี่มานี่นี่ถ่ายแล้วค่ะ โอ้ตัวนั้นอยู่กลางถนน
มันรถต้องหลบมันเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
รถต้องลบใช่ตรงเองต้องขับช้าๆด้วย
เพราะว่ามันไม่หลบรถเลย
จะโผล่ออกมาปุ๊บ ดูฝั่งนู้นนะฝั่งขวามือนะอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวนะเห็นไหมเห็นไหม ไปแล้วไปแล้ว นี่ไงตัวนึง
เฮ้ยมันได้ผลไม้อะไรไม่รู้เป็นพวงๆเลย
เฮ้ยผลไม้ป่าผลไม้ป่า
มากมากเรื่องอะไร
เฮ้ย
ผลไม้อะไรไม่รู้เต็ม
ลิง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  <laughs> น่ารักมากเลย
เออมัน มันมีของกินเยอะแยะเลย
หาของกินของป่าไง อ่าเดินทางกันต่อจ้ะ น้ำตกเหวนรก คนจะเยอะหรือเปล่า ตอนนี้มาจอดรถที่ลานจอดรถก่อนจะเข้าไปน้ำตกเหวนรกเนาะเขาจะมีศาลาตรงนี้เดี๋ยวเขาขอเข้าไปดูนิดนึง หรือมาดูภาพน้ำตก จะสวยแบบนี้ไหมถ้าเองไป
โอ้โห
สวยมากเนาะ ดูใหญ่มากเลยอ่ะ
ไม่ต้องลงไปแล้วมั้ง
เขา
มันคงไม่ต่าง
<laughs> ดูแค่ดูแค่นี้
มันคงแบบนี้แหละ
อันอันนี้นะอาจจะสวยกว่าที่เราเห็นก็ได้นะ
พี่เคยเดินไปยังครับ
ยังไม่ได้ไปเลยค่ะ
ยังครับ
บันไดจะชันนิดนึง
หลายคนบอกว่าไกลนะแล้วก็ ชันอยู่
ชันใช่ไหมคะ
ชันชันชัน
หนึ่งกิโลใช่ไหมคะ
อ่า
ครับเดินเข้าไปทางเดินง่ายครับแต่ว่าบันไดจะชันนิดนึง ก็จะหักหลายขั้นอยู่
อืม ชันเลย
ทางเดิน
ครับ
ทางเดินง่ายแต่ว่าชัน <laughs> ขอบคุณนะคะเขาบอกว่าน้ำตกเหวนรกเกิดจากคลองท่าด่าน
ขอบคุณมากครับข้อมูลครับ สุด
เป็นน้ำตกที่สูงที่สุดแล้วก็สวยงามมากที่สุดแห่งหนึ่งของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เลยตัวน้ำตกนี่ห่างจากตรงเนี้ยหนึ่งกิโลน้ำตกเหวนรกมีทั้งหมดสี่ชั้นมีความสูงไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร อย่างน้อยก็มีคนบอกว่า มันไม่ได้เดินยากนะ
อ่า
<laughs> ยังพอชื่นใจอยู่โอ้ตรงนี้ก็มีร้านค้า
อืม
นะคะสวัสดิการมีผลไม้มีน้ำขายเขา อนุญาตให้เอาเข้าไปเฉพาะน้ำเปล่าเนาะโอปออ่านตามป้ายนั่น ไป งดเข้าระหว่าง สิบเจ็ดนาฬิกาถึงหก หกโมงเช้า ห้าโมงเย็นถึงหกโมงเช้า
เพราะว่า
ห้ามเข้าเพราะจะได้รับอันตรายจากสัตว์ป่า อันนี้อนุญาตให้เฉพาะน้ำเปล่า
ไป เชิญค่ะ
เริ่ม
จับเวลานะ
เฮ้ยไม่เอาไม่จับ
ไม่จะรู้ว่าใช้เวลานานแค่ไหน
ไม่เอาเดี๋ยวเขา
วิทางปูนนี้ตลอดไหมเนี่ย
ก็เมื่อกี้น้องเขาบอกว่า ทางดี ทางดีทางดีแต่ชัน
ชันใช่ไหม อืม
เพิ่งรู้ว่าน้ำตกเหวนรกนี่เป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็สวยที่สุดใน อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ระหว่างทางจะมีตัวอะไรเฮงดูไหมอ่ะ
บันไดเหมือนภูเก่งบันไดยาวบันไดใหญ่เงี้ยเหนื่อยเลยเนี่ย
<laughs>
ไม่ชอบบันไดแบบนี้ <laughs> แบบนี้มันเหนื่อย
แม่ชอบปีนปีนป่ายดิน
มีอะไรให้ศึกษาไหมข้างทาง
นั่นสิ เฮ้ยตรงนี้มีสะพาน มีน้ำอยู่นิดนึง น้ำไหลน้อยๆไหลเบาๆโอ้
อืม นี่แหละน้ำตก
ไปกลับทั้งนั้น
น้องครับอีกไกลไหมครับ
ก็ พักหนึ่งนะ
แล้วก็ลงไปอีกไหมถึงแล้ว
เอาลงไหมฮะมันจะลึกแต่ว่าก็
มันจะมันจะมีจุดถึงแล้วก็เดินลงไปอีกใช่ป่ะ
ใช่ฮะ
โอเคขอบคุณมากครับจะได้เตรียมใจไว้
<laughs>
<laughs> ชันใช่ไหมครับขอบคุณมากครับ
น้องน้องตบท้ายด้วยคำว่าชันด้วยนะคะ
<laughs> เดี๋ยวจะเตรียมใจ อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
โอ้
ไม่ต้องถามดูดูเหงื่อน้องๆได้ขึ้นมา
ไม่ใช่เหงื่อ น้ำกระเด็นใส่
แบบ
โอ้อันนี้สะพานใหญ่กว่าเมื่อกี้อีก
โอ้สะพานนี้สวย
หูดูรอยถ้าตอนน้ำแรงนะ คงแรงมากอ่ะ
โอ้มันเต็มนี่เลยแหละดูรอยน้ำแรงโอ้ เออว่ะ
ดูต้นไม้ล่มแบบ
อุ้ย น่าเล่น
ระเนระนาดอ่ะ
น่าเล่นน้ำว่ะให้เด้อ ใส่ยังวะ
ใสใสมากเลยอ่ะ
ลงมาเล่นได้นะเนี่ย
หุยต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มากเลยนะดูดิ น่ะ
เออมันล้มอ่ะ
เห็นไหม ใหญ่มากเลยอ่ะ หุยทางนี้สวย
อุ้ย
หุยทางนี้สวย
กว้างว่ะ ตอนน้ำแรงก็จะแบบ
ตอนน้ำแรงมันคงน่ากลัวมากอ่ะ
อุ้ย ลากไม้นั่นไหม
เออน่ากลัวเนาะ
สวยเนาะ
น่ากลัว ปะกลัวลากไม้แบบแบบอย่างงั้นเป็นพงๆไงนะปะกลัวมากเลยไม่รู้เป็นไรปะเห็นแล้วปะกลัว
เนี่ยพวงเนี่ย
เออแต่มันสวยงามอ่ะดูหน้าตาคนที่เดินสวนทางกลับไปแล้ว ดูท่าทางจะเหนื่อยอยู่นะ ลงหรือขึ้นง่ายกว่ากันคะ
ไงครับเหนื่อยเหนื่อยไหมครับ
เออ ลงก็ลงก็ง่ายนะ แต่ขึ้นก็ง่าย แต่ว่ามันจะเหนื่อยไงเพราะมันอย่างนี้
สบายจริงไหมพี่เขาเหงื่อโซกเลยเนี่ย
อย่าอย่างนี้เลยเหรอ
ก็บันไดอย่างนี้เลย
<laughs> เหงื่อโซกเลย
พี่เขาบอกว่าชันชันใช่ทุก
ชันแต่ว่าแต่
ชัน
ทุกคนบอกว่าชันอ่ะ
มีราวมีราวจับ
แต่ว่าลงไปแล้ว
โอ้ยสวยใช่
สวยใช่ไหมครับ
นั่นพี่เขาบอกนะคะแต่ยังพี่ยังเดินได้เลย
เออ
โอเคโอเคขอบคุณมากครับผม
เก่ง
ได้เหงื่อ
<laughs> ขอบคุณนะคะ
อะไรเงี้ย แล้ว
ได้รับการ confirm ว่าชันทุกคนแล้วฉันจะไปต่อไหมฉันควรไปต่อหรือเปล่าเฮ้ยตรงตรงนี้จะมีคนถ่ายรูปเยอะแน่นอนเลยขอขอรูปนึง
อันนี้ไม่ใช่ทาง ไม่ไม่ใช่ทางไปแต่ว่า เดี๋ยวให้ดูความใหญ่ตรงนี้ก่อนไปอยู่ตรงนั้นก่อนดูต้นไม้นั้นมันปอนะ ดูความสูงต้นไม้
อ่าถ่ายรูปนะหนึ่งสองสามแชะ
เดี๋ยวดูความสูงต้นไม้ก่อน มาดูมา อืม
ฉันรอนะ
เล็กมาก ดูใกล้ต้นไม้ใหญ่มากต้นอะไรอ่ะ
ไม่รู้เขาไม่ได้เขียนป้ายแต่ใหญ่มากเลย
เออ
ดูร่องรอยตรงนี้มันเตียนเตียนอ่ะเตียนเตียนคือแปลว่าแบบ เตียนเตียนอ่ะเข้าใจไหมทุกคน
โล่งๆคนเข้ามาถ่ายรูปเยอะ
<laughs> เตียนเตียนก็คือแบบแบบเรียบๆเนี่ยแปลว่ามีคนมาถ่ายรูปเยอะตรงนี้ แวะตลอดทางเลย ชันมากไหมคะ มาก ขอบคุณค่ะ เออเอางี้ดีกว่าปอจะถามทุกคนว่าชันมากไหมคะ เพราะว่าทุกคนต้องตอบว่า ชันมากแน่นอน ชันมากไหมคะ
กลับมาอีกไหมครับ
ขอบคุณค่ะ
อยากอยากจะมาอีกรอบไหมครับเนี่ย
อ๋อต้นนี้น้ำน้อยเหรอคะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ ชันมากแต่ว่าจะมาอีกแปลว่ามันสวยหุยเถาวัลย์นั้นนี่สวยมากเลยอะ พันกันสวยงามมากอะ สวยไหม
สวย
สวยนะดูไกลๆดิ
เข้าไปข้างในดิมีคนเข้าไปถ่ายรูปข้างในนั้นเต็มเลย
เนี่ยตรงนี้ก็เตียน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 คนถ่ายเยอะ
รอยคนเข้าไป ทำไงก็ได้ให้ให้ให้ออกมาไม่ได้อะ <laughs> ให้ติดอยู่ในนั้นเข้าไปดิ เออมันสวยดี
สวย
ดูรอยนั่งแบบเงามาแล้วเนี่ย
หนึ่งสองสาม
แชะ
แชะลงได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยทางไปไหน
ลองดูดิ ไปไหมเอออยากลงไปดูอ่ะ
ลงไปค่อยๆลงไป
ได้ไหมเนี่ย อู้เกือบ
เฮ้ยลื่นระวัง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 
ลงนะ
ไปลงน้ำเขาเหรอ
เฮ้ยเห็นตัวปลาปลาปลาเต็มเลย เห็นไหมไม่รู้นะ ใสๆอยู่นะน้ำอ่ะ
ดินถล่ม
เออโอ้ปาด
ถล่มแรงอยู่นะ
ทำไมถล่มแรงขนาดนั้น
ให้ดู
ดินสไลด์ลงมาแบบเหมือนรอยมีอะไรตกลงมาใส่เลยเนาะแต่แต่คงไม่ใช่อ่ะ
อืม นี่แหละ นี่แหละดินถล่ม
มันจะอยากเปลี่ยนใจอ่ะ เดินมาแค่แป๊บเดียวเองนะ
เป็นอย่างนี้
คนเยอะเหมือนกันนะคนสวนทางออกตลอดเลย
เออ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
อืม
อ๋อจุดสกัดเฝ้าระวังช้าง
ช้างป่า
ป่า ดีใจละสินึกว่าเป็นร้านอาหาร <laughs> อ๋อเป็นซี่กันโอ้นู่นเขาทำไปถึงนู่นเลยเห็นไหม
ฮะ เออใช่แนวกั้นช้างป่า
ถึงนู่นเลย
เข้ามาในเขตนะ
ก็เป็นลวดน้ำเลย
เออใหญ่มากเลยอ่ะมา โอ้ นู่นเลย
โห
นี่คือจุดสกัดเลยนะเจ้าที่ก็จะมีเจ้าที่เขานั่งเฝ้าอยู่
จุดสกัดช้างป่าใช่มีเจ้าหน้าที่อยู่ ไอ้เราก็ดีใจนึกว่าเป็นร้านขายอาหารไอ้เราก็หิวอีกแล้ว
จะจะหาแต่ของกินเลยนะ
<laughs>
<laughs> สวัสดีครับผมเหนื่อยไหมครับนี่เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยไหมครับลูก
ทำไงเรา
เยี่ยม <laughs> เก่งมากเลยเก่งมากเลย
เออเก่งมาก ถ้าน้องน้องไปได้เราต้องไปให้ได้นะ <laughs>
เดี๋ยวจะไปให้ถึงครับจะไปให้ถึงครับ
โอ้เก่งมากค่ะเดินเองด้วยนั้นอ่ะอย่าอายเด็ก ไปไปถึง
ไปไปเรื่อยๆอุ้ยเขามีแนวกั้นลงไปในน้ำเลยปอ
อุ้ยตรงนี้เป็นอุโมงค์
ดูบนสะพาน
อุโมงค์ไม้ไผ่
เขาเรียกว่า อันนี้ว่าไผ่ไผ่เลื้อยไหม
ไม่รู้
ไผ่เลื้อย หรือเปล่าที่เราเห็นตรง
<laughs>
อีกที่หนึ่ง
สวยอ่ะ น้ำตกเหวนรกความสูงหกสิบเมตร
อ่าฮะ
อ๋อนั่นไง เราต้องเรา
ต้องลงมาดูฝั่งนู้นเหรอ
เราต้องไปอีกใช่ไหลจากตรงนี้ไป
ตอนน้ำเยอะ
อ่ะดูน้ำตกหน่อยไปก่อนนะหันหลังไปนั่นจะไปถึงอันใหญ่ไหมไม่รู้นะ
นี่นะไล่มาเรื่อยเรื่อยเรื่อย
อืมเราคงเดินตามเลาะเลาะเลาะนี่ลงไปใช่ป่ะแล้วก็ไปข้างล่าง
ล่างนู่นใช่ไหมเนาะ
ใช่คิดว่าเราคงเดินล่อๆลงไปดูข้างล่างนู่นแหละ
ตรงสุดหินจะเป็นแบบ เหวลงไป
ไป อ่ะ ทางเริ่มชันละ จะให้ดู เริ่มชันแล้วเปลี่ยนใจไม่ทันแล้วนะจ๊ะไปโอ้โห ไป โอ้ยปวดขาแล้วอ่ะ
มือไวด้วยนะ
อ่ะนี่ไงเขามาดูตรงนี้
นี่สวย
เขามาดูตรงนี้ เห็นเห็นอยู่นิดนึง พอดีว่าโอปอเปลี่ยนกล้องกล้องนี่ซูมไม่ได้
กว้างแต่ว่า
<laughs> แต่มันมันจะเห็นวิวกว้างๆแต่ว่ามันซูมไม่ได้หรอก
สวยอยู่สวยอยู่
เออสวยดีนะก็เห็นกว้างๆดีเนาะเห็นบรรยากาศกว้างๆดี
ยังไง
ไป ไปให้มันถึง วันนี้เองอาจจะไปน้ำตกเหวสุวัตไม่ทันแล้วเพราะมันจะค่ำแล้ว
อือฮึ
เอาแค่น้ำตกเหวนรกก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน โอ้ย ปวดขา
เดินช้าๆนะจ๊ะ
อ๋อเป็นศาลา ให้พัก
เออ
ไป <laughs> ไม่ไปแล้วลงมาดูดิ
เฮ้ยยังพอได้
ก้มลงไปดูก่อนอันนั้นอีกมีอีกข้างล่างนู่น
เฮ้ย กิ้งเอาไปกิ้งเอาง่ายกว่าไป
อ่ะ ไปไหมทุกคนไปหรือไม่ไป
เออชันอยู่นะ
ดูนู่นลงไปถึงนู่น
เอ้า
เชื่อหรือยังว่าชันมาก
นี่น้องเขาไปก่อนหน้าเราแป๊บเดียวเองเมื่อกี้
เชื่อแล้ว
ขึ้นมาคือแล้ว
ใช่ไหม ใช่เหรอ
เออ นิดเดียวไป
ไม่อยากลงไปเลยอะกลัวขากลับมามันแบบ กลัวเดินไม่ไหวอะ โอ้โห ดูดิเขายุดกันหมดเลยตรงนั้นอะมันมันชันอะ
คือระวังไม้นะ ต้องค่อยๆเดินต้องค่อยๆเดินเพราะว่าเดินเดินเร็วมันจะเหนื่อย อะไรถึงกับคานลงเลยเหรอ
เออเอาเมื่อกี้บอกให้กิ้งลงไง
<laughs> เดินลงมาเดินลงมา
โอ้โหตอนลงมันน่าจะง่ายกว่าตอนขึ้นเลยคิดว่านะ
<laughs>
ตรงก็ได้
โอ้โห ชันแค่ช่วงนี้ไหมครับหรือว่ามีอีกไหมครับ ยังชันนะครับขอบคุณมากเลยครับผม อ่ะเตรียมใจก็ยังมีชันอยู่
ว่าชันอีก
ไป
โอ้โห
มีชันกว่านี้อีก
มีชันกว่านี้อีกแล้วดูดูนี่
อ่ะไป
ชันกว่านี้ชันกว่านี้ตายฉันตายพอดี
โอ้โห เชิญค่ะ ช้าๆเลยช้าๆเลยคิด
อือหือ <laughs> ใกล้หมดแรงใช่ไหมคะ
ใกล้ใกล้หมดแรงหรือว่าใกล้อะไร
ใกล้อะไรคะใกล้ถึงหรือใกล้หมดแรง
<laughs> ลงง่ายแต่ขึ้นยากนะ
ขึ้นยากแน่นอนเลยอ่ะ
โอ้มันสนุกตรงนี้เองสนุกตรงบันได
ลุงนี่ส่งตากล้องมาคนเดียวดีกว่า ดูดูความชันลงไปเลย
ข้าวเกิน นี่ข้าวเกิน
ถ้าไม่มีราวบันไดนี่ ไม่ได้นะ ขาลอยแล้ว โอ้โหชันมากเลยอ่ะ เอารอตรงนี้นะ
ใช่ไหมเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างเดี๋ยวมองขึ้นไปข้างบน
ไม่ได้รอนะแต่ว่าเดินไปต่อไม่ไหว
รอตรงนั้นแหละแป๊บเดียว มองข้างบนกล้องไม่เห็นข้างบนแล้ว
โอ้
มองไม่เห็นแล้วข้างบน
โห มาดูมุมนี้มุมนี้ โอ้โหขอโบกมือหน่อยค่ะข้างบนโบกมือให้ดูหน่อยค่ะมองไม่เห็นข้างบนสุดอะ
เออ อ๋อหินมันสวยมากเลยเดี๋ยวต้องเอากล้องใหญ่มาช่วยนะ
สวยไหมสวยไหม อ่ะเดี๋ยวให้ดูกล้องนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเป็นอีกกล้องนึง
เฮ้ยสวย ป๊าด สวยสวยสวยจริง
อุ้ยทุกคนจะต้องเห็นพ่อโอปอพ่อปอยังไม่เห็น
อ่ะมา
แต่ตะกงเห็นแล้ว
ลงมา
ป๊า
หนึ่ง
ดนี่ขนาดน้ำน้อยนะนี่
อ่ะ
งามแท้
หนึ่งสอง แวบ
ลงไปได้อีก
ใช่ดูนี่ก่อนดูมุมนี้ก่อน
ไปดูข้างบนก่อนอุ้ยสวยมากเลยอะ
หินมันสวยมากเลย
ดู
โอ้
ใหญ่มากคุ้มค่าที่ลงมาจริงๆ สวยมาก ใหญ่จริงๆมันใหญ่มากเลยนะ ดูในกล้องเหมือนเล็กนะแต่นี่ใหญ่มากจริงๆแล้วใหญ่มาก โอ้มามาดูน้ำตกใกล้ๆที่นี่ บอกเลยว่า มาเถอะเห็นน้ำตกเราจะหายเหนื่อย นี่เขาบอกว่าขนาดน้ำน้อยนะนี่ ถ้าน้ำมากแบบเขาบอกว่าถ้าน้ำมากไอ้ลงไปยืนตรงนั้นไม่ได้เลย จะเต็มหน้ากล้องเลยเขาบอก
อืม
จะเต็มนี่เลยถ้าเวลาน้ำหลายๆ ดูรอยอะ คิดดูว่าน้ำจะมากขนาดไหน น้ำตกเหวนรก ชื่ออันน่าครั่นคราม
ครับ
ของเหวนรกคือครั่นครามแปลว่าอะไรโอปอไม่รู้จริงๆนะ
อาจจะแปลว่าเก่งหน้าเก่งขามไหม
ที่มีชื่อเสียงจากสายน้ำที่ดังกระหึ่มก้องทั่วหุบเขาโดยเฉพาะช่วงฤดูฝน พรานไพรซึ่งมาท่องป่าผ่านมาย่านนี้ได้ยินเสียงน้ำตกไหลมาแต่ไกลมองเห็นน้ำสีขาวไหลเป็นทางยาวตกลงมาตามหน้าผาสูงชันน่ากลัวประกอบกับโศกนาฏกรรมช้างป่าที่ตกหน้าผาทำให้สายน้ำแห่งนี้มีความงดงามและแฝงด้วยความน่ากลัวเนี่ยจะเป็นชื่อที่มาที่คำว่า
คำว่า
น้ำตกเหวนรก
เหวนรก อ่า
คิดว่านะคิดว่านะเราเอาท่าพิษก็ขออภัย
ไปเราลงไปข้างล่างกัน
ไป
ไปดูใกล้ๆกันที่นี่
เหงื่อแบบ บอกเลยว่าขาลงมาดูน้ำตกไม่เท่าไหร่นะ ขากลับไปไม่ถ่ายให้ดูแล้วนะจ๊ะ
ขาขึ้น
ถือไม่ไหวแล้ว <laughs> ถือกล้องไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหว อ่ะ
สวย
ใกล้ลงไปอีกนิด
ลงยิ่งลงมายิ่งสวย ตอนนี้เองเข้ามาอยู่ในจุดลานกลางเต็นท์ลำตะคองแล้ว อ่ะ ให้ดูบรรยากาศ นี่ ดูบรรยากาศยามเย็น โอ้ บ้านนี้ทำอะไรกินเนาะหอมแท้ อ่ะ หา หาที่จอดรถ หาที่จอดรถเรียบร้อยแล้ว โอปอไปซื้อหมูกระทะมา อันนี้ชุดละสามร้อยห้าสิบให้ดูก่อนเนาะว่ามีอะไรเด้งก็คือหมูกระทะชุดนี้สามร้อยห้าสิบมัดจำอีกร้อยห้าสิบเตากระถานเช่าของอุทยานต่างหาก
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็คือเอาบัตรประชาชนไปแล้วก็ไปเช่า อันนี้ อันนี้กับอันนี้ห้าสิบบาท ไป ก่อไฟที่นี่ เอ้ยเขาให้อันนี้มาด้วยร้านหมูกระทะ
อ่าฮะดีก่อง่าย
ติดใจติดใจละฉันเริ่มชอบละเอาวางไว้ก่อนใช่ไหม
ลองดู อ่าแอลกอฮอล์บ้าง
เมื่อวานนี่นิ้วเกือบไหม้โอปอใช้ครั้งแรกใช่ปะโอปอจับนี่แล้วก็เอาไฟแช็กจุดเลยมันบุ้มอย่างนี้เลยอะ แบบนิ้วเกือบพองเลย
เดี๋ยววันนี้ปอวางก่อนแล้วแล้วเอาถ่านกบก่อนแล้วค่อยไฟแช็กเกลี่ยเข้าไป
อ่าโอเคทำอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
อย่างนี้ อย่างนี้
เออล้อมล้อม
เรามาไปอย่างนี้
สร้างเป็นปราสาทให้มันถมขึ้นไป
โอเค
อ่า
โอ้ลุกแล้ว
เห็นไหม
ที่เองเอาอันนี้ปิดได้ไหม
เห็นเออใช่เห็นไหมมาแล้วรวมเดี๋ยว ก็แค่นั้น
โอเค รอกินจ้า ขยับเข้ามาข้างในนิดนึง ฝนตก เจ้าฝนหลงฤดูหรือเปล่านี่มันหนาหนาวไม่ใช่นี่ดูเมฆว่ะ มีเมฆอยู่นะ
พอไปปล่อยแหละไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ย ข้าง ข้างหลัง ข้างหลังดำปีเลยจ้าเมฆเมฆฝนแน่นอน ไม่เป็นไร
กิน
อยู่ใต้ฟ้าอย่ากลัวฝน
อ่ะ
หน้าฝนก็ยังผ่านมาหลายฝนละอ่ะนี่มี
ดู
นี่เนาะประมาณนี้แหละ ชุดนึง
มีหมูมีวุ้นเส้นมีผักมีไข่อ่ะ
นี่อืม อันนี้หมูกระทะเจ้าใหม่นะเจ้านี้เรายังไม่เคยกินเคยเพิ่งเคยกินเจ้านี้ครั้งแรก
อ่า มามาลุ้นกันที่ น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มน้ำจิ้มก็น้ำซุปนะถ้าน้ำซุปอร่อยก็ก็อร่อยด้วยนะ
ใช่
โอ้โหไฟแรงมากเดือดแบบปุ๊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 บเลยอ่ะเดี๋ยวเทน้ำจิ้มแป๊บหนึ่งสีสันน่ากินอยู่นะ เดี๋ยวมาลองดู
ตอนแรกว่าไฟมันจะไม่ร้อนโอ้โห
เออ
ร้อนทียังไม่ทันแล้ว
ตอนแรกแบบทำไมไม่เดือดสักทีวะโทษฐานโทษฐานเขาอีก
เออมันจะได้ มันจะได้กินหิว
เอาละเด้อมาเด้อมาเด้อกินหมูกระทะด้วยกันเด้อจ้าโอ้ควันเต็มหน้าเลย โอ้สามชั้นก่อนเลย ช้ำๆมาลองชิมว่าน้ำจิ้มจะเด็ดไหม น้ำจิ้มใช้ได้อืมโอ้ร้อนร้อนร้อนถ่านแรงมากไฟแรงมาก
อืมร้อนจริง
โอ้โหดูควัน
อ่าฮะ
อืม
อืม
อืม ฟินมากกับบรรยากาศแบบนี้
อ่ะ
จะบอกว่าวันเนี้ยคนไม่เยอะเหมือนที่เองคิดไว้นะ
อ่ะเห็น ใช่ไหม
เมื่อวานนี่ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เต็มนี่หมดเลย
ใช่
แต่ว่าฝั่งฝั่งข้างหลังอะเต็มเหมือนเดิม
อืมเต็มไปถึงนู่นเลยข้างหลังนู่น
ดูข้างหลังฝั่งนู้น คนหลายอยู่ฝั่งนั้นคนยังหลายอยู่
เป็นไง อร่อยใช่ไหมล่ะ
มันจะไหม้แล้วอะ ไฟมันแรงมากแต่กล่องมาเร็วๆเด้อมันจะไหม้แล้ว
โอ้โห จ้า
<laughs> วันนี้สนุกมาก ตั้งแต่ ทำอะไรเบื้องหลังวันนี้โอ้ทำหลายอย่างจนหมอจำไม่ได้แล้วเนาะ
อ่าฮะ
แต่ที่เดซูก็คือน้ำตกเหวนรก
อือฮึ
ถามว่าขึ้นไปยากไหมก็เอ้ยไม่ได้ขึ้นสิ
ลง
ลงลงไปยากไหมก็ ก็ พอสมควรแต่ถ้าแบบคนร่างกายที่แบบโอเคแบบวัยรุ่นอะไรเงี้ยมันมันโอเคอยู่
นิดนึง
สวยสมคำล่ำลือแต่ว่าเสียดายว่าน้ำน้อยไปหน่อยเขาบอกว่าน้ำน้ำประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะ
อือฮึถ้าหน้าถ้าหน้าฝนน่าจะ
ประมาณ สวยมากแต่ว่าถ้าน้ำหลากก็เขาคงไม่เปิดให้เขาไปอีกก็คงไม่ได้ไปแต่ว่าจะไปอีกแน่นอนแต่ไปตอนที่น้ำเยอะๆกว่านี้เนาะก็จะลาไปกับบรรยากาศลานกางเต็นท์ลำตะคองในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะจ๊ะวันพรุ่งนี้โอปอจะพาไปเที่ยวไหนจะพาไปทำอะไรหรือกินอะไรต้องรอติดตามชมนะจ๊ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะอ่ะ ลากันไปกับหมูกระทะ เดี๋ยวกินเสร็จเราจะไปอาบน้ำมันหนาวแล้ว บ๊ายบาย
สวัสดีเป็นภาษาไทยเลย
<laughs>